ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักครับ มักไผมักมัน แต่ละคนมักบ่คือกัน มันก็คือความสุขที่คนเฮามีบ่ส่ำกันนั่นล่ะครับ บางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารหรูๆ แพงๆ วิวหลักแสนหลักล้าน แต่บางคนแค่ได้กินข้าวฝีมืออีพ่ออีแม่ ได้กินข้าวนำท่งนำนา แนวกินเก่าๆ ที่อีพ่ออีแม่พากิน มันก็สุขใจแล้วครับ ต้นทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน มันก็เฮ็ดให้คนเฮาสุขไผสุขมัน ว่ากันบ่ได้ เฮาถูกเลี้ยงมาจากแนวกินแบบใด เฮาก็มักอันนั้น บ่แปลกดอกครับ บ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮาสิซ่อนความทรงจำ ความผูกพันไว้ในนั้น กินไปคิดฮอดบ้านไป คิดพ้อสมัยแต่กี้แต่ก่อน คิดฮอดตอนออกไปหา มาอยากมากิน เฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปอยู่ไกลบ่ได้กินคือเก่า เฮาก็อยากหวนคืนกลับมากินมันอีก แนวกินหลายอย่างมันกลายเป็นภาพแทนของไทบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ครับ แค่เห็นข้าวเหนียว ส้มตำ ลาบก้อยข้างทาง หรือแนวกินอีสานบ้านเฮาอยู่ต่างถิ่น เฮาก็คิดฮอดบ้านแล้ว แต่เชื่อบ่ครับ มันบ่แซ่บส่ำกลับมากินนำครอบครัวเฮา เฮาบ่เคยบอกว่าแนวกินบ้านเฮาดีกว่าไทอื่น แค่อยากบอกว่าสำหรับเฮาแล้ว แนวกินฝีมืออีพ่ออีแม่แซ่บที่สุดสำหรับเฮาเท่านั้น แม้ว่ามันอาจบ่ได้แซ่บสำหรับคนอื่นก็ตามครับ เฮาผูกพันกันมาคนละอย่าง กินมาคนละแบบ กินแบบไผแบบมัน สุดท้ายเฮาบ่เคยหลงลืมแนวกินถิ่นฐานบ้านเกิดได้จักเทื่อ ยิ่งนับมื้อ ยิ่งโหยหา ยิ่งถอยห่างไกลบ้าน ยิ่งคิดฮอด ยิ่งอยากกิน มันเป็นธรรมชาติของชีวิต จริงๆ วิถีเดิมๆ ของไทบ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่าย ติดดิน กินตามมีตามเกิด หาหยังพอได้กิน เพิ่นก็เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน แต่แนวกินหลายอย่างกว่าสิหามาได้ มันเมื่อย มันก็เลยกลายเป็นความทรงจำ พอเฮาได้กลับมากิน ก็มักสิคิดฮอดความเก่าคราวหลัง คิดฮอดคนที่เคยป้อนข้าวป้อนน้ำ คิดฮอดคนที่เคยร่วมพาข้าว คิดฮอดซุคนที่เคยเลี้ยงดูครับ เฮาบ่ได้มักแนวกินซื่อๆ ดอกครับ จริงๆ แล้วปล่อยให้ร่างกายหิวกินหยังก็แซ่บเบิด แต่ที่เฮามักแนวกินบ้านเฮา เพราะความผูกพัน ความทรงจำ และรสชาติที่เฮาคุ้นเคยครับ เฮาแล่นหนีสิ่งเก่าๆ เดิมๆ ได้ยาก พอปานกันกับที่เฮากำลังหนีออกจากบ้าน เพื่อหาทางกลับบ้านนั่นล่ะครับ เฮาสิหนีไปไกลปานใด ได้กินแนวกินมาหลายเมนูแล้ว ทั้งหรูทั้งถูก แต่สุดท้าย